และตอนนี้นะครับก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างทีมปีศาจมหาโหดกระโดดตบกับทีมหมูหมูนะครับการแข่งขันแบดมินตันกระชับมิตรในบ้านในครัว
Hi ทุกคน Today I feel like home ตามสบายครับทุกคน จริงๆวันนี้เนี่ยตามตารางของน้องวันใหม่นะ เป็นวันหยุดที่จะต้องมีเรียนพิเศษ แต่วันนี้ไม่มีเรียน คิดว่าน่าจะหาอะไรให้น้องแบบเอ็กซ์ไซส์ลดพุงสักหน่อย เฮ้ยทำไมได้ยินเสียงอ่ะ อยู่นี่เหรอ ออกไปก่อน คุณยังไม่ถึงคิว เอ็กซ์ไซส์นะครับ ลดพุงกันสักหน่อยนะครับ โดยเดี๋ยวเราจะหากิจกรรมนะครับ เล่นกีฬากัน แต่เป็นกีฬาอะไรนั้น เดี๋ยวขอคิดก่อน วันใหม่ถึงคิวคุณแล้ว เชิญครับ แท็กดิแท็กดิแท็กดิโอเค สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้อยู่บ้านว่างๆทำอะไรกันดี เล่นกีฬาสักอย่าง ตีสนุกปะ
คืออะไรอ่ะ
อ่ะ ไปตีกอล์ฟปะ
มันมีไม้
โอเค งั้นเป็นอย่างอื่น
ตีแบด
ตีแบดตีที่ไหนกันดีอ่ะ
แถวๆนี้มีสนาม
คอร์ตแบดเหรอ ไม่ต้องหรอกข้าว่านะ เรามาสร้างสนามหน้าบ้านเราเนี่ย เปลี่ยนเป็นสนามกีฬาจำลองกันดีกว่า เอาไหมเดี๋ยวตีเส้นกลางเน็ตแบ่งเป็นสองฝั่งตีปุ๊กปักปุ๊กปักกันเลยไหมทุกคนครับ เดี๋ยวพวกเรานะฮะจะไปสร้างสนามที่สตูเนี่ยให้เป็นสนามแบดขึ้นมา เดี๋ยวไปเจอกัน
เอ้ย
อะไร
หนูเบื่อหน้าเฮียแล้วเอาคนอื่นมาเล่นด้วย
เล่นกันสองคนไม่ได้เหรอ
ไม่สนุกว่าหนูเบื่อแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวขอข้าไปเปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวข้าโทรตามแก๊งข้ามาให้โอเคไหม
สนุก
เดี๋ยวก่อนทำไมคุณไปโทรตามแม่มาคุณเป็นทีมคุณแม่ผมเป็นทีมซุปเปอร์แก๊งมหาโหดเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมไปก่อน เอาละครับทุกคนตอนนี้นะฮะทุกคนมาพร้อมกันหมดแล้วนะฮะนี่คือทีมเวิร์คของข้า ดูสิครับทุกคนแม้แต่ว่าผมอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ยังสร้างทีมเวิร์กได้เลยสุดยอดทีมเวิร์ก
สุดยอดมาทำไมยังไม่ถึง
อย่างที่บอกนะฮะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมีการแข่งแบดกันเดี๋ยวมาดูกันว่าที่บ้านเราเนี่ยตรงไหนเนี่ยที่จะสามารถสร้างเป็นคอร์ตแบดได้แต่ว่าก่อนไปนะฮะผมขอแนะนำก่อนนะฮะชื่ออะไรชื่อทีมอะไร
อะไรดีคิด
นี่ไง
ทีมอะไรดี
ทีมอะไรดี
หมูหมู
โอ้ทีมหมูหมูอูดอูดอ่อนเลยนี่ดูทีมข้าปีศาจมหาโหดแก๊งข้าสุดยอดรังแกผู้หญิงไปลุย ไปครับไปดูอุปกรณ์ไม้แบตเดี๋ยวไปเอามาจากที่บ้านประมาณ4อันก็เดี๋ยวต้องมี เน็ต
มันต้องสูง ประมาณ155
180 เน็ตอยู่อย่างนี้นะ
1 155น่าจะเท่าประมาณหัวนม
ตรงกลางเน็ตตรงกลางเน็ต
โอ้ย หา
เสาเน็ต
มึงเป็นเสาให้กูได้ปะล่ะ
ได้ดิเป็นเสาหลักของบ้านอยู่แล้ว
ลองหาดูแล้วกันเพราะว่าเนี่ยเราก็ใช้ของที่มีอยู่แล้วกันนะ
ใช้นี้ได้ไหม
น่าจะ work นะแต่
อันนี้นะฮะเป็น หุ่นนะครับของกองละครนะครับโทรไปขอยืมที่กองละครก่อน เฮ้ย
เอ้ย
นึกว่ากระจัว
เอ้ย
โอเค
เอาไปอุ้มอุ้ม
นี่ไงเราเอามา
ทีละส่วนแล้วกัน
โอ้โหน่ากลัวสุดๆ
นี่นะฮะเดี๋ยวเราคิดเอาไว้ว่าควรที่จะเป็นสนามตรงนี้นะครับ
ไม่ใช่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 อ๋อมันอยู่ตรงน่องใช่
โอเคหาเน็ตดีกว่าอะไรที่มันใช้เป็นเน็ตได้บ้างเอ๊ะอย่าบอกนะ ว่าในนี้มีเน็ตอยู่เนี่ยอ๋อนี่อะไรกันนี่อะไรกันอ๋อ มีเน็ตมาซ่อนอยู่ในนี้ได้ยังไงเหมือนเตรียมมาไป ลุย
โอ้ที่บ้านมีเน็ตเหรอ
ที่บ้านมีเน็ตเฉยๆเลยอะ
เหมือนเลย
เหมือนอะไร
เหมือนเตรียม
หรือว่าดึงหุ่นให้ไกลกว่านี้หน่อยนึง
ใช่ใช่ดึงกลางกว่านี้แล้วก็ใช้เชือกมัดเอา ออกไปแค่นี้ไม่ได้ช่วยอะไรเหมือนเดิม
มันสุดแล้วไงเดี๋ยวฝั่งนี้ดีกว่า
โอเค
รอดดัก
ทำอย่างประณีตนะฮะถ้าเราจะเล่นกีฬาเราก็ต้องจริงจังนะครับ
โอเค
โอเคโอ้ยคุณเก่งมากเลยอะ
เห็นไหมครับบ้านเราเนี่ยก็สามารถสร้างเป็นสนามกีฬาได้แม้จะไม่สวยงามเท่าของจริงก็ตามเหอะอันนี้คือเป็นแบบสนามกีฬา DIY นะฮะโอเคครับตอนนี้เราพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดกันก่อน
ไป
เปลี่ยนชุดก่อนไปเปลี่ยนชุด
นี้แหละ
ตอนนี้นะครับทุกคนโชว์ชุดก่อนชุดผมเท่ไหม
ไม่เท่เลย
ทำไมอ่ะตอนนี้เรามาซ้อมก่อนไหม
หน่อยขอเบรกหน่อยนี่ซ้อมใช่ไหม
เพิ่มพลังเหรอ
เพิ่มพลังเพิ่มพลัง
เอามา
ครับโอ้โหกำลังคอแห้ง
เจาะดื่ม
วันนี้เหลือของแม่ด้วย
เจาะดื่มต้องตัวนี้เลยนะฮะที่ช่วยให้พวกเรามีพลัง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 
ฝนตกแล้ว
ทุกคนครับด้วยความที่ฝนตกเจาะแจะแบบนี้นะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะไปตีแบดกันกลางสนามได้อีกต่อไปนะครับ
บ้านเราเนี่ยก็สามารถสร้างเป็นสนามกีฬาได้
เพราะฉะนั้นเราต้องหาที่ใหม่ครับซึ่งตอนนี้ผมเตรียมที่เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สุดท้ายนะฮะแกก็กลับมาที่เดิมเจ้าหุ่น พื้นที่เราอาจจะเล็กไปหน่อยเพราะว่าเราต้อง adapt ทุกอย่างในบ้านนะฮะให้เปลี่ยนเป็นสนามกีฬาให้ได้แค่นี้นะฮะก็เหมือนได้ออกกำลังกายแล้วนะครับยังไม่เริ่มเล่นกีฬาเลยแค่เตรียมของก็เหนื่อยมากพอครับนี่เป็นไง เอาแนะนำตัวสิ
หนู วันใหม่คุณแม่
ทีมหมูอู๊ดตัวของข้าเป็นทีม
ปีศาจมหาโหดกระโดดตบ
เราสี่คนมารวมพลังกัน ทีมมหาโหดฆ่าหมูอูดอูดอูดเย้ ไป
และตอนนี้นะครับก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างทีมปีศาจมหาโหดกระโดดตบกับทีมหมูหมูนะครับการแข่งขันแบดมินตันกระชับมิตรในบ้านในครัวไปดูกันไป
ไป เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เอาจริงเหรอได้เลยได้เลย
ทีมมนุษย์หนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย ไป
เป็นคนร้อนๆนะเนี่ยเป็นคนร้อนๆนะ
ทีมมนุษย์นำไปแล้ว2ครับมาเริ่มจะเสิร์ฟนะฮะไปแล้วลูกที่หนึ่งลูกที่สองกลับมา
เฮ้ยเฮ้ยเอาหน่อยดิ
เฮ้ยเอาเหรอเฮ้ย
ไม่ตีกันครับ
ไม่เอา เอาใหม่สองไม้นะเตรียมตัวนะ เฮ้ย
โอ้ยังไงเขากินไมโลเสริมพลังไปแล้ว
เก่งคนเดียวไม่ได้นะ อ๋อเสริมพลังมาแล้ว
ทีมหมูหมูกำลังจะเสิร์ฟแล้วนะครับตอนนี้
โอ้ตีไม่เคยข้ามเน็ตเลยใหม่ นี่
มันต้องช้อนมันต้องช้อน
ตกเก่งเหลือเกิน เอ้ย
ทีมหมูหมูนำอยู่4-2 แต้มนะครับ
เอ้ย
นี่นะ
หมดเซตหมดเซต
หมดเซตครับมา
เซตเมื่อกี้นะผมแพ้ไปอย่างราบคาบนะผม800-3นะครับวันใหม่ตบไม่ยั้งเลยนะฮะ วันใหม่ตบไม่ยั้งเลยนะฮะโอเคมาพร้อม
1 2 3
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ใช้มือซ้ายเปิดมา
ได้เราลองดู
ไปแล้วเป็นไงโหมือซ้ายยังชนะเลยเป็นไง ฮะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเอาเหรอฮะเอาเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจริงจังเลยดิ
เฮ้ย
เหนื่อยแล้ว
พักเติมหน่อย
ได้สิครับผม
เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวหมดพลังเอ้ย โอ้ยโอ้ย น่ากลัวจังเลยทีมนู้นน่ะ
ทีมนู้นหวดเอาหวดเอา
ใช่
ตอนนี้ทีมหมูหมูนำอยู่นะฮะและเป็น match point นะครับสำหรับเซตที่2ในตอนนี้นะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย ต้องมีสเต็ปเวลาเคยดูเขาชกมวยปะล่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
お前はもう死んでいる。
เฮ้ยเฮ้ย โอ้
หมดเวลาครับมาทีมหมูหมูชนะ
เติมพลังมาเยอะใช่ไหม โอ้ไม่เป็นไรฮะการเล่นกีฬานะฮะต้องรู้แพ้รู้ชนะแต่ไม่รู้อภัยฮะ ขอไปนั่งพักก่อนนะครับข้างในเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปหาอะไรดื่มๆหน่อย ไป
วันนี้สนุกกันไหม
สนุกมากค่ะ
เออเนี่ยแม่ให้วันใหม่เล่นกีฬาตั้งแต่เด็กเนี่ยนะมันช่วยส่งเสริมแล้วก็พัฒนาการหลายๆด้านของวันใหม่ของเฮียหน่องด้วย
โอ้ใช่
เฮียหน่องนี่พัฒนาทางด้านจิตใจ ของวันใหม่นี่พัฒนาด้านร่างกายแล้วก็จิตใจ แล้วก็ช่วยพัฒนาการในด้านสังคม
มีเพื่อนฝูงใช่ไหมมีแก๊งค่าการเล่นกันเป็นทีมสามัคคีกันใช่ไหมนอกจากนี้นะคุณยังได้เรียนรู้อีกหลายด้านเลยนะการทำงานด้วยกันเป็นทีมพร้อมที่จะแบบลุยไปด้วยกันพร้อมๆกันความสามัคคีเนี่ยสำคัญยังแบบได้รู้จักแบ่งปันความรู้สึกได้แชร์ประสบการณ์กันได้แบบเหมือนกับคนในทีมเราเนี่ยมีความสามารถยังไงแถมนะยังช่วยส่งเสริมพลังงานกันเป็นทีมเห็นไหมพอมีทีมปุ๊บพลังก็ยิ่งใหญ่มหาศาลมหึมาเหมือนพุงคุณนั่นเองใช่ไหม
เป็นทีม การมีทีม
นอกจากนี้นะคุณเนี่ยยังได้แบบรู้จักตัวเองมากขึ้นรู้จักคนอื่นมากขึ้นเคารพตัวเองเฮ้ยเราเนี่ยมีคิดมีดีเหมือนกันนะเคารพผู้อื่นคนอื่นก็เก่งนะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนี่นะรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นแล้วก็เราเนี่ยก็ต้องเคารพคนอื่นมากขึ้นรู้จักแพ้รู้จักชนะเพราะว่าเกมกีฬาเนี่ยไม่มีใครแบบชนะไปตลอดไม่มีหรอกก็ต้องมีวันหนึ่งที่แพ้บ้างเพราะว่าเนี่ยคือกีฬาเพราะว่ากีฬาเนี่ยส่งเสริมความสามัคคีสรุปดังนี้เลยนะฮะบอกว่าทีมเวิร์กเนี่ยสามารถสร้างได้ที่บ้านและบ้านเราเนี่ยสามารถสร้างเป็นสนามกีฬาก็ได้อย่างที่วันนี้เราเล่นกันไงถึงแม้ฝนจะตกเราก็จะเปลี่ยนไปที่อื่นได้เห็นไหมวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณ
ไมโล
ใช่ครับผมที่มาช่วยเพิ่มพลังให้กับพวกเราวันนี้นะครับผมให้รู้ว่าความสามัคคีมันเป็นยังไงนะครับเอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวเราขอตัวก่อนนะฮะไปเล่นอย่างอื่นต่อถึงแม้ว่าจะเหนื่อยมากพอแล้วแต่ว่าเรายังมีแรงอีกมากเพราะว่าเรามีพลังไปพร้อมลุยไป
ไป
ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมกดไลค์นะฮะกดแชร์นะฮะกดคอมเมนต์
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ลุกเร็ว อ่ะไปขึ้นด้วยพร้อมๆกันอ่ะขึ้นด้วยพร้อมๆกัน ไปครับบ๊ายบายครับทุกคน